เพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้กำลังตัดสินใจซื้อเครื่องดูดฝุ่นบนที่นอนอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าใช่ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องดูดไรฝุ่นบนที่นอนนะครับ เจ วี สิบเอ็ด ไปดูรีวิวกันครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็คือมีหนึ่งเลยฟิลเตอร์สำรองครับ ตัวนี้เป็นฟิลเตอร์สำรอง ซึ่งตัวฟิลเตอร์ ในตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งนึงก็คือเป็นตัวแปรงทำความสะอาดนะครับ และก็คู่มือครับ ตัวนี้คู่มือครับ Jimmy JV สิบเอ็ด นะครับ อ่า ตัวนี้ต้องบอกเพื่อนก่อนนะครับว่าน้ำหนักเนี่ยของเจ้าตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามกิโลนะครับ แล้วก็ให้สายไฟยาวมาถึง ห้า เมตรนะครับ ตัวนี้ข้อมูลทางเทคนิคนะครับเพื่อนๆ เขาบอกว่าพลังเนี่ยต้องบอกว่าพลังแรงดูดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน พี เอ นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน เนี่ยหมายถึง พลังแรงในการดูดนั่นเองนะครับ ตัวเครื่องสวยเลย ไม่ก้องแก๊ง มาพร้อมกระบอกตัวนี้นะครับ เป็นกระบอกเก็บฝุ่นนะครับถึง ศูนย์จุดห้า ลิตรนะครับ สามารถทำความสะอาด ต่อเนื่องได้นะครับ สามสิบ นาทีนะครับ ซึ่งบางรุ่นเนี่ยจะทำความสะอาดได้แค่ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ก็จะร้อนละ เครื่องก็จะตัดแล้วนะครับ เราเกริ่นกันมาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองทำความสะอาดเจ้าที่นอนตัวนี้ให้เพื่อนๆดูกันว่ามันจะทำความสะอาดได้จริงไหมครับ เราก็เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู โดยรวมกันครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นตัวแปรงนะครับ เป็นแปรงปัดฝุ่นนะครับ แล้วก็สามารถถอดไปทำความสะอาดได้ ตรงนี้นะครับจะเป็นช่อง ยู วี นะครับ เวลาที่เราใช้เนี่ยมันจะปล่อยแสง ยู วี ออกมาฆ่าเชื้อโรคด้วย โดยเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่สองฝั่งครับ ตัวนี้ อ่า เป็นเซ็นเซอร์สองฝั่ง เซ็นเซอร์เนี่ยจะติดต่อเมื่อ เขาจะมีตัววัดแสงนะครับ ตัวนี้ เมื่อไหร่ที่แสงมืดเนี่ย คือเมื่อไหร่ที่เราใช้งานแบบนี้นะครับ ตัว ยู วี เนี่ยจะติดขึ้นมา เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูนะครับว่าเสียงจะดังขนาดไหน นี่ครับและนี่ก็เป็น เสียงโดยประมาณนะครับซึ่งตรงนี้จะมีลมเหมือนลมออกครับเป็นลมร้อนออกนะครับแล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะการทำงาน นี่นะครับแล้วก็ ลูกล้อตัวนี้ก็จะหมุนแต่เพื่อนเห็นนะครับว่าแสง ยู วี ตัวนี้จะไม่ติด มันจะติดต่อเมื่อ อ่าเวลาที่เราเขาเรียกว่าใช้งานจริงแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอ้แรงดูดเยอะมากนะครับเนี่ยพอเราเอาขึ้นมาแสง ยู วี มันก็จะดับไป นี่ครับ อ่า ซึ่ง ถ้าเรามองแสง ยู วี เนี่ยอาจจะทำให้สายตาเราเสียได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูดกันนะครับว่าประสิทธิภาพ มันจะดีแค่ไหนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า มีขี้ฝุ่นจากไหนไม่รู้นะครับเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะครับ คือเรายิ่งยิ่งดูดมันก็ยิ่งมีนะครับ ไอ้ผมไม่เชื่อกับตาตัวเองเลยนะว่าไอ้สิ่งที่เรานอนทุกวันเนี่ยมันจะสกปรกได้ถึงขนาดนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูดีกว่าว่าความสกปรกเนี่ยมันจะขนาดไหนนะครับ มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลองแกะดู อ่าหลังจากที่เราลองทำความสะอาดผ่านไปสิบนาทีนะครับต้องบอกว่าสิบนาทีนี้ถือว่ายังทำความสะอาดยังไม่ทั่วถึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันดูนะครับ อ่าตัวฟองน้ำตัวนี้นะครับต้องบอกว่า อ่ายังสะอาดอยู่นะครับ แต่ว่าที่เราต้องตกตะลึงเลย นี่นะครับ เพื่อนเห็นนะครับตัวนี้ รอบๆนะครับจะมีฝุ่น อย่างไงเพื่อนๆเนี่ยต้องทำในที่ที่ ไม่มีลมผ่านนะครับไม่งั้นฝุ่นฟุ้งกระจายแน่แต่ตอนนี้เราปิดพัดลมปิดทุกอย่างหมดเลยไม่ให้ลมเข้า นี่นะครับคือหน้าตาของฝุ่นที่อยู่บนที่นอนนะครับ อันนี้ยังไม่ว้าวเท่าไหร่ ต้องดูอันนี้ครับ อันนี้คือฝุ่นนะครับเนี่ยที่ว่ามันอยู่บนที่นอนจริงๆนะดูดิเพื่อนๆไม่รู้มันมาจากไหนเนี่ย ดูดิ คือแบบ เออเฮ้ยอันนี้ผมว่ามันเจ๋งดีนะ คือเอ่ออย่าง เราเห็นกับตาเนอะว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราดูดจริงเนี่ยมันเป็นฝุ่นจริงๆนี่ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับอ่ากระบอกสองตัวนี้เราก็สามารถไปล้างทำความสะอาดได้แต่ว่าต้องตากให้แห้งก่อนนะเพื่อนๆก่อนนำมาใช้งาน แล้วก็ตัวตัวฟิลเตอร์ตัวกรองฝุ่นตัวนี้นะครับก็สามารถล้างทำความสะอาดได้นะถ้ามันสกปรกจริงแต่แนะนำว่า หลังจากล้างเสร็จเนี่ยเพื่อนๆต้องนำมาตากให้แห้งจริงๆนะ แห้งจริงเลยถึงจะนำกลับมาใช้งานได้นะครับไม่งั้นเนี่ย น้ำเนี่ยอาจจะดูดถูกดูดเข้าไปในเครื่องทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับเพื่อนๆ สำหรับการทำความสะอาดที่นอนเนี่ย ตรงนี้เราก็ปิดนะครับแล้วก็ไป ล้างนะครับดูดิเพื่อนๆฝุ่นเนี่ย อันนี้นะครับคือปัญหาของโรคภูมิแพ้นะบางคนตื่นมาไอจามหรือว่ามีน้ำมูกนะครับอันนี้คือสาเหตุหลักๆเลยนะครับที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะเพื่อนว่าบนที่นอนเราอ่ะมีอะไรอยู่บ้างนะครับหลังจากที่เราได้ลองใช้นะครับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เป็นครั้งแรกนะครับเราก็รู้สึกประทับใจนะครับเสียงไม่ดังพอรับได้นะครับถ้าถามว่าเครื่องดูดฝุ่นที่เราเคยรีวิวไปเมื่อหลาย อี พี ก่อนเนี่ย อันนั้นเสียงดังกว่า ส่วนตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ดังแล้วก็ที่ชอบคือสายนะครับตัวนี้ยังเป็นใช้ปลั๊กไฟบ้านอยู่นะครับก็เป็นใช้ มีสายยาวอยู่ที่ห้าเมตรทำไมถึงไม่หาแบบที่มันมีแบตในตัวนะครับหนึ่งเลยเนี่ยพอเวลามันมีแบตในตัวเนี่ยมัน สะดวกสบายก็จริงนะครับแต่ว่าเมื่อพลังไฟหมดพลังไฟอ่อนมันก็จะทำงานพลังดูดมันก็จะน้อยลงครับแล้วก็เมื่อไหร่ที่แบตมันเสียเนี่ย มันก็ไม่รู้จะไปซ่อมที่ไหนนะครับเพราะตัวนี้มันก็นำเข้ามาจากต่างประเทศ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือ อ่า น้ำหนักน้ำหนักเนี่ยกำลังดีนะถือว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะครับถ้าต้องยกนานๆเนี่ยถือว่าหนักเลย สำหรับใครที่ชอบนะครับหรือมองหาเนี่ยผมก็อยากให้ดูตัวนี้เอาไว้แล้วกันเนอะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับตัวนี้เขามีรับประกันนะครับผมไม่แน่ใจนะรับประกันอ่าใน Shopee เขียนไว้ว่ารับประกันอยู่ที่สองปีนะครับยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เราเพื่อนๆลองไปดูกันในใน Shopee แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ ไปดูดฝุ่นกันต่อนะครับไปแล้วครับ